จากที่สาวน้อยไปเอาฝุ่นมากับอีหล่าน้อยต้นหอมนะคะ เฮาไปบ่ฮอดนาค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ารถมันดับเนาะ รถไปบ่ได้ค่ะ สาวน้อยก็เลยกลับรถเมือบ้านค่ะ ตอนนี้สาวน้อยก็เลยสิมาเอาฝุ่นใหม่อีกรอบนึง รอบนี้อีหล่าน้อยต้นหอมบ่ได้มานำค่ะ นี่ค่ะ กระสอบฝุ่นของเฮายังอยู่นี่จ้า นี่ ยังอยู่ สาวน้อยคิดว่ารถเฮาคือสิรับน้ำหนักบ่ได้เนาะ เพิ่นก็เลยดับค่ะ แต่ตอนนี้อีหล่าน้อยต้นหอมบ่ได้มานำ เดี๋ยวสาวน้อยสิลองเอาขึ้นใหม่ค่ะ มา เดี๋ยวสิลองเอาขึ้นอีกรอบนึงค่ะ หนักจังนะ ลองเบิ่ง โอ้ ดีบ่วะ ป้า สอบนี้เด้อซะนะ หนักแฮง ขึ้นไหวบ่ โอ้ สอบนี้บ่ไหวเว้ย เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาสอบนี้ไว้นี่ซะก่อน แล้วเฮาบัดตอนกลับเฮาจะค่อยสิมาเอาเมือค่ะ มา เพราะว่าเอาขึ้นยกขึ้นบ่ไหว มันหนักแฮง อ่ะ โอเค ไป เดินทางกลับค่ะ จากที่ว่าสิบ่เอาอีกหนึ่งสอบไป สาวน้อยเปลี่ยนใจค่ะ พุ้น ฮึดค่ะ ฮึดกำลังเอาขึ้นครบสี่สอบแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวไปพ้อกันอีกเทื่ออยู่ที่บ้านนาเฮาค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยสิออกรถไปซะก่อนค่ะ เพราะว่ามันสิค่ำเนาะ ไปค่ะ น้องคะ หนักเกินไป ฟิวส์ขาดอีกแล้วค่ะ ฟิวส์ไหม้อีกแล้วนี่ค่ะ สาวน้อยเอาลงไปสองสอบ เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาไปสองสอบค่ะ แต่ว่าสาวน้อยสิทำการเปลี่ยนฟิวส์ซะก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ฟิวส์เฮา โอ้ ฮ้อนขนาดเลยค่ะเนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ อ่ะ เดี๋ยวสาวน้อยจะทำการเปลี่ยนซะก่อนจ้า นี่สาวน้อยเอาฟิวส์สำรองมาแล้วเนาะ เดี๋ยวสาวน้อยจะทำการเปลี่ยนค่ะ โอ้ ในที่สุดก็มาฮอดนาแล้วค่ะพี่น้องคะ ได้มาสองสอบเนาะ อีกสองสอบสาวน้อยเอาลงไว้ค่ะ เดี๋ยวกลับเมือสาวน้อยจึงสิไปแวะเอา เอาเมือเฮือนนำ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจึงสิเอามาเนาะ มา เดี๋ยวสาวน้อยสิอนุญาตเอาฝุ่นลงค่ะวันนี้นะ โอ้ย นี่ กว่าสิมาฮอด โอ้ย มื้อนี้แทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ เพราะว่าไปเอาแต่ฝุ่น แล้วก็ยากนำรถค่ะมื้อนี้ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสาวน้อยสิไป ออกเมือสาวน้อยก็สิไปแวะเอาฝุ่นสองสอบนั้น สิเอาเมือบ้านซะก่อนค่ะ มื้ออื่นสาวน้อยจะค่อยสิเอามานำเนาะพี่น้องค่ะ